กราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโลกทั้งหลายครับผม ไม่ว่าท่านจะอยู่ชาติไหนประเทศไหนก็ ถ้าดูอยู่นะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดือนเมษา ร้อน ร้อนแต่ผมเกิดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ ถ้ากูบ่นว่าโอ้โหร้อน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  มันทำให้เย็นขึ้นไหมมันมีไม่เย็นมันไม่เย็นแน่ๆมันก็จะทำให้เรา อารมณ์เสียง่ายง่ายบูดง่ายถูกไหมครับ เมื่อพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่สามารถแก้ได้อะ บ่นไปมันก็ยิ่งมีอารมณ์ร่วมใช่ไหมพอมีอารมณ์ร่วมปุ๊บเนี่ย จากที่ร้อนพอทนได้มันเริ่มร้อนพอทนไม่ได้แล้ว พัดลมแม่งไม่เย็นไม่ต้องซื้อใหม่เว้ยเฮ้ยพัดลมติดแอร์แม่งเลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่าความคิดมันต่อยอด นะครับ <coughs> มันไม่มีอะไรที่ทำให้ชื่นใจอ่ะแค่พูดก็รู้สึกแย่แล้ว นั้นก็ ดังนั้นคุณก็ควรจะไม่พูดมันนะครับปล่อยมันไปนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไป เพราะไงครับว่ามันก็เรื่องปกติไงถูกไหมครับ มองในแง่ดีหน่อยเดือนเมษาถึงมันจะร้อนแต่วันหยุดมันเยอะนะ คนทำงานรายวันก็ เจ๊งครับเจ๊ง <laughs> คนทำงานรายเดือนก็สบายไปกินเที่ยว ระหว่างที่กินที่เที่ยวก็มีเงินเดือนด้วยนะครับ ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจไม่ต้องไปโศกเศร้าโศกาอาดูรอะไรที่เราไม่ได้เป็นแบบเขาหรือไม่ได้เท่าเขา เพราะมันมีคนที่ ยิ่งกว่าเราเยอะแยะครับ เราไม่อยู่เดี่ยวคนเดียวบนโลกนะครับ เดี๋ยวจะมี อะไรดีๆบอกท่านนะครับ ถ้าท่านอยากจะฟังก็ ดูไพ่ครับ วันนี้ผมจะเปิดไพ่ของคนที่เกิดวัน พุธนะครับวันพุธที่3 เมษายน 2567 นะครับ เตรียมรับชมรับฟังครับ วันที่3 วันตอนที่3ถึงวันที่9พร้อมจับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ มาฟังกันชมกันครับผม ใบแรกคือตัวสำคัญนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไร มันขึ้นเหรียญนะครับ ขึ้นไพ่เหรียญแจ็คถือเหรียญ ไพ่เงินหมุนใหญ่นะครับ หรือ มองในแง่ร้ายก็คือนี่ครับนี่ขึ้นมาก่อนเลยครับ <laughs> หนี้สินขึ้นมาก่อนเลยครับ คิดแล้วมีความสุขไหมล่ะไม่มีความสุขก็ไม่ต้องมีคิดเปลี่ยน นี่ The Wheel of Fortune ใบที่เปลี่ยนโลกเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนทัศนคติคุณ ตึกไม่ต้องไปสนใจแปดดาบ ใครๆก็เป็น10ถ้วย ฮามิด3ดาบ แล้วก็10ไม้เท้านะครับ ดูนะครับมันจะมี 1 The Wheel of Fortune เป็นไพ่ใหญ่ 2 The Tower 3 The Hermit นะครับที่เป็นไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่คือไพ่ที่มันจะส่งอิทธิพลกับชีวิตเราเยอะนะครับมากนะครับ ดูที่ว่าความหมายของไพ่เป็นอย่างไรนะครับอย่างตึกเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่สบายตาและเห็นนะครับการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการมีปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกันตีกันเละเทะกลายเป็นคู่แค้นคู่ฆาตเลยเนี่ยใช่ นะครับ <coughs> นอกนั้นก็ยังหมายถึงอุบัติเหตุด้วยนะครับในด้านสัมมาชีพมันจะเรื่องของตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม ก่อสร้าง ก็ Wheel of Fortune ทรัพย์สินที่ดินมรดกใช่หมดนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่ดินนะครับ Hermit คือไพ่ฤาษีไพ่พระไพ่นักปราชญ์ไพ่ผู้รู้ผู้ที่ให้ความคิดผู้ที่ เหมือนสมถะเรียบง่ายก็ใช่นะครับมาดูตามสถานการณ์มันขึ้นไพ่เหรียญมาก่อนนะครับปัญหาที่จะเจอก็คือเรื่องเงินการเงินนะครับ ซึ่งมันก็มีใบเดียวด้วยคือแจ็คถือเหรียญนะครับมีอย่างแค่สองอย่าง ไม่กู้เขา ก็เป็นหนี้เขามีอยู่สองอย่าง ยิ่งตัวว่างๆเนี่ยรีบตัวกู้เลยรีบกู้เลย แต่กู้มาเพื่อทำอะไรถ้าคุณกู้มาเพื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ถือว่ามันหมุนเวียนคุณกู้มาทำอสังหาริมทรัพย์ ก็ได้เงินต่อเงินเขาเรียกว่าเงินทำงานต่อยอดให้เรานะครับ เพราะนั้นหนึ่งถ้วยเรื่องที่พักอาศัยก็ถือว่าใช่นะครับมีเหรียญแล้วก็มีหนึ่งถ้วยนะครับมีหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยจริงๆก็ได้ไปถึงคนที่สร้างหอพักทำหอพักให้เช่าหรือจะ ได้ยันโรงแรมครับเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยแต่สถานการณ์แปลว่ายังไม่แน่ใจมันเริ่มจะเจออะไรแต่ยังไม่แน่ใจนะครับถ้วยนะครับ เรื่องการงานนะครับมีแจ็คไม้เท้าใบเดียวแล้วก็มี2ใบ10ไม้เท้านะครับ10ไม้เท้า การงาน ช่วงนี้ก็คงปั่นกันแหลกลานะครับโดยเฉพาะไม้ยกล้อเนี่ยส่วนมากทำอาชีพ เกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางขับรถ ตอนนี้ให้เห็นภาพเลยมนุษย์ไรเดอร์ส่งอาหารส่งของเนี่ย นั่นแหละใช่นะครับ งานหนักไหมหนักก็ดี เพื่ออะไรอ่ะเพื่อใช้หนี้ นี่อะไรอ่ะ นี่ที่กู้มาเพื่อทำมาหากินนี่แหละ นั่นคือเรื่องปกตินะครับแค่การเงินมันไม่เคลื่อนไหว แต่คุณก็ยังมีรายได้จากการทำงานคุณอยู่ทำงานเงินก็ไม่เข้าถูกไหมครับเพราะนั้นมีแจ็คเหรียญนะ มองในแง่ดีมันคือตัวกระตุ้นนะที่คุณนี่คุณกระตุ้นให้คุณอยากทำงานกระตุ้นให้คุณต้องหารายได้ไม่งั้นสิ่งที่คุณซื้อมาหรือสิ่งที่คุณได้มาอาจจะถูกยึดคืนก็ได้ถูกไหมครับ เรื่องการงาน10ไม้เท้าก็เหมือนหักโหมกันไปพักว่างนะครับพักบ้างนะครับบางที มันเหมือนแบบไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนรอบตัวในครอบครัวในเพื่อนฝูงบ้างมันกลายเป็นคนโดดเดี่ยวนะครับ <coughs> เนี่ยเหมือนไม่มีใครเลยไม่มีใครมองเห็นความเหน็ดเหนื่อยไม่มีใครมองเห็นสิ่งที่เราทุ่มเทเพราะว่าเรามุ่งทำอย่างเดียวนะครับ เราคิดว่าเราทำเพื่อให้เขาเพื่อให้ แต่ตัวเราเองไม่ได้อะไรเลยได้นอกจากความเหนื่อย อย่างนี้ถือว่าผิดนะครับในด้าน ความรู้สึกก็ได้ด้านธรรมะก็ได้ ในด้านของเนี่ย วิชาการพบเจอความสุขคุณจะไม่เจอนะครับ ทำทุกวันเนี่ยครับผมก็เคยเป็นอยู่ผมก็เคยทำอยู่นะครับ ถ้าคุณใช้ไม่เป็นคุณเก็บไม่เป็น คุณจัดระเบียบมันไม่ได้มันจะทำให้คุณเหนื่อยมากยิ่งขึ้นเพราะยิ่งทำแล้วเงินไม่รู้ไปไหนนะครับพอแจ็คเหรียญน่ะนี่ถ้าเป็นเรื่องการเงินน่ะหนี้สินจะเยอะหรือไม่ก็เกี่ยวกับการกู้ยืมแต่อย่างที่บอกถ้ากู้ยืมไปสร้างนี่สร้างนี้ ทำนู่นทำนี่ถือว่าดีนะครับการเงินก็มีแค่ แจ็คเหรียญนะครับก็ไม่ได้ลำบาก เพราะมันเป็นไพ่เงินหมุนอยู่ แสดงว่ามันยังมีให้หมุนอยู่แล้วหมุนเยอะนะไพ่เนี้ย แจ็คเหรียญนี่มันจะหลักแสนขึ้นนะจนถึงหลัก10 ล้านนะครับ ต่อมาเรื่องของความรัก3ดาบคือมือที่3 10ถ้วย10ถ้วยมันเป็นความรักที่เป็นครอบครัวไปแล้วครับ เห็นไหมครับ1ถ้วยเหมือนการเริ่มต้นความรักหรือเพิ่งพบปะพบเจอยังไม่ถึงขั้นถูกใจยังไม่ถือว่าใช่นะครับถ้าคุณมีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกมีเต้าอยู่แล้วเนี่ย10ถ้วยความรักก็ถือว่าไม่ได้ย่ำแย่นะครับถือว่าดีนะครับ นอกจากว่า ปัญหาของ8ดาบอ่ะคือทำตัวมืด8ด้านนะครับทำตัวมืด8ด้านแล้วก็ ไม่สามารถหาทางออกของปัญหาได้ หรือบางทีไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ นะครับไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร แล้วบางทีมันก็เก็บนะครับไอ้ความเก็บนี่แหละมันจะเป็น แรงผลักดันให้มันระเบิดเพราะคุณไปอัดอั้นมันนะครับเพราะฉะนั้น8ดาบอ่ะมันคิดอะไรอยู่ในใจแทบจะไม่มีใครรู้นะครับแต่มันไม่ส่งผลดีกับชีวิตคุณนะครับเพราะว่ามันเรื่องสุขภาพไมเกรนสายตาความดัน รวมถึงอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยจะบอกให้นะครับ ต่อมาเรื่องอะไรความรักไปแล้ว เนี่ย ตัวนี้ก็อันตรายเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นไอ้คนที่สามบุคคลที่สามอ่ะ มันไม่ได้มาซื้อข้าวให้เรากินนะมันไม่ได้มา ซื้ออะไรให้เราใช้แล้วมันก็ไม่ได้เลี้ยงดูเราด้วยแล้วทำไมไปต้องเอาคำพูดของพวกนี้มาสนใจ คนที่ไม่เติบโตหรือไม่ก้าวข้ามได้อะ ชีวิตมันจะวนๆลุ่มๆดอนๆนะครับกับไอ้คำว่าชาวบ้านเขานินทาชาวบ้านเขาบ้าเขาว่าเขา ไม่สนเขาไม่เห็นสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องดีหรือไม่คอยยุแยงให้เรารู้สึกแย่เนี่ย เลิกคบไม่ต้องไปคบมันแปดดาบเนี่ยไม่ได้มืดแปดด้านหรอกครับคุณมองรอบตัวให้ดีๆมันมีนะครับอย่างพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ผู้รู้ทั้งหลายนะครับ อุ้ยใครก็จะไปแก้ได้นี่มันจะไปช่วยอะไรมึงได้คุณคิดไปเองคิดไปก่อนนะครับ นะครับ The Wheel of Fortune มันคืออาจจะถึง ช่วงเปลี่ยน อะไรบางอย่างของชีวิตนะครับ มันคล้ายๆกับว่ามัน ดำเนินเรื่องของมันมาเรื่อยๆไม่น่าจะเป็นเรื่องดีด้วย <laughs> ดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆเหมือนกงล้อที่กำลังหมุนน่ะมันหมุนอยู่หมุนอยู่แล้วมันเริ่มหมุนหมุนลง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 จนสุดอ่ะมันก็เกิดการเปลี่ยนการกระชากนะครับ นี่โดย ชะตานะครับโดยโชคชะตานะครับจะเป็นกงล้อเนี่ยนะครับถ้าในด้านดีมันคือสินทรัพย์นะครับส่วนมากมันจะเป็นที่ดิน มันก็หลักหลายสิบล้านแหละ เป็น10 ล้านขึ้นแหละที่ดินนะครับ ทำแล้วเหมือนแย่ทำแล้วเหมือนไม่ดีนะครับ ผมมีคำ3คำนะครับที่จะบอก3คำนี้เป็นคำที่ ทำให้คุณ ไม่รวยสักทีไม่มีความสุขสักที ไม่เจออะไรที่ใช่สักทีนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องปกติที่อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะพูดคุณอาจจะ มีวิธีอะไรทำแบบนี้อยู่แต่ มันเป็นพลังด้านลบครับมันคอยติดเชื้อติดลามไปทั่วอย่างคำที่หนึ่งเนี่ย ไม่ต้องบอกกูรู้ไปแล้วไม่ต้องพูด ฉันเข้าใจแล้วเนี่ยครับคุณบอกกูรู้หมดแล้ว คุณก็เท่ากับปิดนะครับคุณก็เท่ากับคุณปิดกั้นสิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะจากคนรอบตัวจากเพื่อนจากฝูงจากตำราจากหนังสือหนังหาจากข้อมูลคุณคิดว่าคุณรู้คุณก็จะไม่อ่านคุณจะไม่สนใจสมองมันก็ไม่เกิดการทำงานถูกไหมครับเมื่อไม่เกิดการทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็อื้อมันก็ตื้อมันก็มึนนะครับ เชื่อเถอะนะครับผมเป็นน้ำเต็มแก้วแต่ผมไม่ได้มีแก้วน้ำแก้วเดียวผมมีแก้วน้ำเป็นร้อยๆเป็นพันใบ พร้อมจะเติมก็เติมมาเลยผมยินดีรับยินดีรับยินดีรับทั้งนั้นนะครับเพราะมันเป็นพิธีของคนประสบสำเร็จเขาทำกันนั่นครับ คำที่สองคือ ยากว่ะกูทำไม่ได้หรอก โอ้ยใครจะไปทำได้ยากขนาดนั้น อันตรายนะครับอันตรายนะครับอันเนี้ย ซึ่งคน 95% ก็พูดอยู่แล้วแหละพูดไว้ก่อนอ่ะกูไม่รู้จักก่อนไอ้ใบนี้ได้ไหมกูไม่รู้จักหรอกกูโง่จะตายประมาณเนี้ยครับ ได้ไหมมึงคิดว่าไม่ได้อ่ะกูทำไม่ได้อ่ะ สมมุติถ้าคุณเป็นทำงานอยู่ในองค์กรที่ ใหญ่โต องค์กรที่ เหมือนมี ยอดหมุนเวียนในบริษัทในองค์กรเป็นหลักล้านและสักหลายสิบล้านเนี่ยคำว่ายากคำว่าทำไม่ได้เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นไวรัสนะครับ ติดต่อ ไปถึง เฮ้ยมึงว่ามันยากใครก็ทำว่ากูว่ามันไม่ได้ หัวหน้าไม่น่าทำได้หัวหน้าแม่งก็บอก แม่งคงยากอะคุณ จะทำเนี่ย ปิดงบเนี่ยปิดยอดของปีนี้เท่านี้เท่านี้ได้ไหมไม่น่าจะได้มันก็จะพูดต่อๆมันก็รับความคิดเนี้ยมาฝังอยู่ในหัวมันก็ทำให้ทำอะไร ไม่ได้เพราะเราปิด การทำงานของสมองในส่วนของการพัฒนาหรือการต้องการชนะนะครับ หรือคำที่สาม ที่ทำให้คุณ ไม่เหมือนคนรวยไม่เหมือนคนมีความสุขสักทีก็คุณว่าโอ้ยแม่งแพงว่ะซื้อไม่ไหวหรอกซื้อไม่ได้หรอก ไม่มีปัญญาหรอกชาติเนี้ย เชื่อผมว่าคุณทำได้นะครับ คุณอยากได้บ้านหรูราคา3ล้าน5ล้าน6ล้าน10ล้านก็แล้วแต่ผมทำมาแล้วแล้วผมบอกมาแล้วผมช่วยคนมาหลายคนแล้วเขาก็มี บ้านละ3ล้าน5ล้านในชีวิตเขาไม่เคยคิดจะมีแต่เขามีเพราะว่า ใช่ตอนนี้มันแพงมันซื้อไม่ไหวแล้วจะทำยังไงให้ซื้อไหว ทำงานมากขึ้นหารายได้เพิ่มขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อย่างแรกที่เราต้องลงทุนคือการพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองหมายถึงการให้ตัวเองมีเพิ่มศักยภาพไหมครับถูกไหมพูดอะไรได้คิดอะไรได้เจออะไรก็ทำได้หมด ไม่ทำไม่ได้ก็เรียนรู้เพื่อจะได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากได้อะไรมันคือความสุขมาเติมเต็มใน ความขาดของคุณหรือในครอบครัวคุณหรือพ่อแม่พี่น้องคุณนะครับวันนี้ยังซื้อไม่ได้วันหน้า เราจะทำวิธียังไงให้เราซื้อมันได้ ถูกไหมครับ พัฒนาตัวเองไปนะครับหรือไม่ก็ มีอะไรได้ขายได้เริ่มขายได้ตอนนี้ คุณมีหน้าร้านไม่มีหน้าร้านนะ มันแทบจะไม่ต่างกันหรอกครับอยู่ที่ว่าคุณจะเอาอะไรออกมา สร้างขึ้นมาทำขึ้นมานะครับ ให้มันต่อยอดได้ต่อยอดได้สักวันหนึ่งถึงที่คุณอยากได้ที่คุณว่าแพงๆมันก็จะได้นะครับอย่าเพิ่งไปปิดกั้นนะครับเนี่ย สามคำนี้คือ1รู้หมดแล้ว2ทำไม่ได้3ไม่มีสติปัญญาไม่มี เงินที่จะซื้อได้หรือทำได้นะครับสามคำนี้ นะครับเป็นคำที่ มันเป็นด้านลบนะครับฟังแล้วมันไม่เกิดการฮึดสู้ไม่เกิดการ ดีดเป็น กุ้ง <laughs> มันไม่ดีดอ่ะเมื่อชีวิตมันไม่ดีดอ่ะมันก็พบแต่ความเศร้าเนี่ยอย่างไพ่ฤาษีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ตำแหน่งบ้านพักที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย มันขึ้นมาเป็นไพ่ฤาษีเนี่ย ก็คือเก็บตัวบางทีเก็บตัวเพื่อทบทวนเพื่อหาอะไรจากตัวเองนั่นแหละครับ แล้วถ้ามันเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นเนี่ย The Hermit ขึ้นเนี่ย นี่แหละช่วงที่ดีที่สุดแล้วช่วงที่เหมาะที่สุดแล้วสงบและสติสัมปชัญญะดีที่สุดเหมาะกับการเรียนรู้มากๆไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรถือว่าดีมากนะครับ พกออกไปพบปะผู้คนนั่งก็ได้นะมีเก็บตัวอยู่ตลอดเวลาเก็บตัวก็ต้องเรียนรู้นะครับอย่าทำงานหนักจนเกินอย่าทุ่มเท หมดหน้าตักเผื่อๆไว้บ้างนะครับเผื่อๆไว้บ้าง ให้ตัวเองหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะครับคนอื่น เขาก็ต้องช่วยตัวเองเหมือนกันเพราะทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง นะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้คนที่เกิดวันพุธนะครับสิ่งใดที่มันมีประโยชน์อะไรดีๆถ้าท่านอยาก เอาไปพัฒนาตัวเองหรือเอาไปต่อยอดซึ่งมันต่อยอดได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าท่านเพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่คิดทุกวันไม่ทำทุกวันมันจะไม่เกิดพลังมันจะไม่เกิดกระตุ้นนะครับเพราะนั้นพยายาม คิดว่าได้ กระจอกง่ายมากโคตรหมูเลยโอ้ย ไอ้แค่นี้เหรอ กูไม่ใช้ปัญญาซื้อหรอกกูใช้เงินซื้อเว้ยกูหาเงินได้ แค่นั้น คุณอาจจะไม่ต้องคิดอะไร แต่ถึงพูดไปจิตมันบันทึก มันจะ พยายามจะโน้มเอียงเข้าไปหาในสิ่งที่คุณพูดประจำและคิดอยู่ประจำนี่คือเรื่องปกตินะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้ท่าน พบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆนะครับมีปัญหา ก็ขอแก้ปัญหาได้อย่า ก้าม อย่าไปปัดปัญหาอย่าไป คนที่เขาเก่งอ่ะส่วนมากอ่ะ เขาจะเลือกแก้ปัญหาไม่ใช่เลือกตัดปัญหาหรือปัดปัญหาทิ้งไปนะครับคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสิ่งใดมันไม่ดี ก็ไม่ต้องจำมันนะครับ ชีวิต หนึ่งครั้งใช้มันคุ้มที่สุดนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับจนถึงนาทีนี้นะครับ ผิดถูกยังไงก็อภัยให้กันด้วยนะครับเจตนาที่ดีถ้าท่านให้อยากให้ท่านนะครับ มีอะไรที่มันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้นอะไรที่มันไม่ต้อง ยากเย็นแสนเข็ญหรอกมันไม่มีเรื่องอะไรยากหรอกครับ ยากกับเพราะมัวแต่คิด เพราะไม่ลงมือทำมันก็เลยยากถูกไหมครับ อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยถ้ามันดีถ้ามันมีประโยชน์นะครับ จะดูกันเฉยๆเด้อ ทักทายกันมาสักจุดสองจุดก็ยังดี เด้อ อ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ